ในคลิปวิดีโอนี้ผมได้จัด challenge ทายคำถามจากรูปภาพ ผมบอกเลยว่าแต่ละภาพที่ผมจัดมาไม่ยากและไม่ง่ายเกินไป และที่สำคัญใครชนะได้รางวัลสุดพิเศษของปื๊ดโอ้โหยไปดูกันว่าทีมไหนจะชนะ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปื๊ดวันนี้อยู่กับผมปื๊ดเซียนกันยาว ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ challenge ที่มีชื่อว่าปื๊ดจะพาไปเล่นเกมนะจ๊ะ และผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากชาวแก๊ง HI-END โอ้ยอะไรใครตีหัว นี่คือผู้เข้าแข่งขันของเราเอา โอ้ย อะไรตกลงมาวะ
นั่นน่ะสิ
ใคร
เปล่า
ปวดหัวเลยใครตีเมื่อกี้ไม้ไม่มี
ไม่รู้
โอเค ช่างมันวันนี้จะพามาเล่นเกมทายคำถาม ก็คือเราจะทายคำถามจากรูปภาพมันจะมีรูปภาพขึ้นหน้าจอแล้วก็ให้ทุกคนทายคำถาม แต่ก่อนอื่นที่จะไปทายเราจะให้จับฉลากเลือกทีมกันก่อน มันจะมีคำอยู่6คำถ้าได้เหมือนกันอยู่ทีมเดียวกันอ่ะ จับเลยจับเลยจับเลยจับโลดจับโลด
ผมได้ปืนหล่อ
มาคนแรกอ่ะพี่อู๋ปื๊ดหรอไอ้แป๊ะ
ปืนไม่หล่อปืนไม่หล่อ
ปืนไม่หล่อฝั่งนี้
ปืนหล่อ
ปืนไม่หล่อฝั่งนี้ปืนหล่อฝั่งนี้
ไอ้เล็กกับแบงค์สบายแล้วผม โชว์ก่อนเลยแบงค์โชว์
โอเค เราได้ทีมเรียบร้อยแล้วนะก็คือพี่ก๊อตอยู่กับพี่เมย์แล้วก็มิสเตอร์แป๊ะ และฝั่งปืนหล่อก็อยู่กับพี่อูเล้งแล้วก็พี่แบงค์ มาก่อนที่เราจะไปบอกกติกาขออนุญาตแจกอาวุธก่อนเพราะว่าระหว่างที่เราแข่งเกมมันจะมีการลงโทษอะไรกันด้วย อาวุธของผมก็คือปากกาคนละแท่งอ่ะแจกไปพี่อู
อ่ะ
มับก็ให้บื้อโบ๊ะอะเบะบื้อ
เบะ
เรียบร้อยนะทุกคนอะไรอย่าเพิ่งเขียน
อ๋อนึกว่าเขียนไม่ออก
อย่าเพิ่งเขียน
เขียนออกอยู่นะ
รู้อยู่ว่าออกเพราะซื้อมาเอง
ลองปากกากันได้นะ ลองปากกากันก่อน
ลองดูได้ถ้ามันไม่ออกเห็นไหมมันออกถ้าไม่ออกมันจะชัดไหม โอเคแล้วทุกคนได้อาวุธพร้อมแล้วไปดูกติกากันเลย แบ่งทีมเป็น2ทีม ทีมละ3คน ให้2ทีมแย่งกันกดปุ่มตอบคำถามบนหน้าจอ ถ้าทีมไหนแย่งปุ่มได้และตอบผิดจะต้องส่งตัวแทนรอโดนทำโทษ และจะเป็นโอกาสของอีกทีมที่จะได้ตอบบวกกับได้ทำโทษฝ่ายตรงข้าม แต่ถ้าตอบผิดส่งตัวแทนมาโดนทำโทษพร้อมกับฝ่ายตรงข้าม กรณีถ้าแย่งตอบได้และตอบถูกจะได้รับ1คะแนนและเปลี่ยนภาพถัดไป จบเกมทีมไหนได้คะแนนเยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะและจะได้รางวัลสุดพิเศษ โอเคนั่นแหละเราบอกกติกาไปแล้วเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยฝั่งปืนหล่อฝั่งปืนนี้ต้องตอบให้ได้นะต้องแข่งกันตีอันนี้ใครตีได้ก่อนคนนั้นได้ตอบก่อน มาพร้อมหรือยังพี่อู๋อยู่ฝั่งนี้ผมบอกก่อนว่าจะมี
มาเลย เรารู้ไหมเราตีก่อน
เราจะเล่นกัน4รอบรอบละหมวดหมู่ละ5คำถามแต่ว่าจะมีหมวดหมู่หนึ่งที่ได้3คำถามแต่ว่าจะเป็นโบนัสถ้าตอบได้ได้2คะแนน แต่ว่าลงโทษก็ต้อง2เท่านะมาหมวดหมู่แรกหมวดหมู่สัตว์ครับผมภาพขึ้นมาเลย
ผมก่อนอะไรผมตอบผมปึ๊กก่อนอะไรนะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพี่ตอบแมวน้ำเหรอ
พี่เมย์รู้
แต่ว่าผมตีก่อนไปย้อนดูดีได้ จังหวะเสียงปึ้งอย่างนี้ก่อน
ไม่ผมไม่รู้ว่าใครตีก่อนแต่ภาพยังไม่ขึ้นคุณตอบแมวน้ำไปก่อนเลยเหรออันนี้ถือว่าโมฆะอันนี้ถือว่าแบบซ้อมก่อนเซิร์ฟไป
ต้องตีก่อนแล้วพิธีกรบอกว่าใครได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องตีก่อนปุ๊บแล้วผมจะถามตอบผิดคือจะโดนลงโทษมาลูกต่อไป
พี่อยู่ด้านหลัง
อะไร อะไร
ตุ๊กแก่
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
ถูกนะครับตุ๊กแกตุ๊กแกถูก
ใช่เธอหวานเจี๊ยบ
ทีมปืนหลอด
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
แล้วในหัวกูคือหมีใหญ่ใหญ่
คนแก่ก็ไม่เว้นเหรอ
หมีใหญ่
ผมได้1 คะแนนลูกต่อไป
มา ลูกต่อไป อะไรอะไร อะไร
อะไรวะ
อะไรต้องตอบไม่ถูกนะถ้าตอบไม่ถูกโดนทำโทษ
มีนาเมษาพฤษภา
ตอบไม่ถูกโดนทำโทษอะไร
ไอ้โป๊ะไป
สิงโตเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้เดี๋ยวนะ อะไร ไอ้เหี้ย
พี่โตไง
ถามว่าทำไม
ไอ้เหี้ยแล้วกูเห็นเป็นเสกโลโซไม่ดูสิ
ถึงสิงโต เดือน8ก็คือเดือนสิงหาคมแล้วก็คนนี้ก็คือพี่โตซิลิฟูรวมว่าเป็นอาสิงโตพี่อูถูกได้2คะแนน เอาพี่เมย์ไปไหนล่ะ
ไปรับของ
โอเคกลับเข้าสู่รายการอีกรอบมาคำถามไอ้ภาพต่อไป อะไรอะไรดูดีๆดูรูปดีๆแล้วก็คิดดูอะไรดีๆว่ามันมีอะไรบ้าง
อะไรวะตรงกลาง
ภาพมันคืออะไรลองนึกดู เดี๋ยว
ปลาหมึกสาย
ปลาหมึกสายเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ย
นี่ไง ปลาแล้วก็หมึกแล้วก็อันนี้เลดก็คือสาย
เลดแปลว่าสายใช่ไหม
อันนี้ได้1คะแนนนะครับผมโอเคหมวดสัตว์ภาพสุดท้ายดูดีๆ
ลาแพงลาแพง
อะไรอะไรอะไรอันนี้ดูดีๆดูดีๆผมบอกแล้วมันมีทั้งคำใช่และคำผวนลองดูดีๆลองดูดีๆอะไรอะไรลองดูดีๆหมวดสัตว์อะไร
รถได้ไหมมัดแดง เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
ลาโมโลมา
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นี่ไง
ไม่ต้องเล่นเลยพี่
ลากับแตงโมก็เป็นลาโมลาโมผวนกลับก็คือโลมานั่นเองโอ้
ไปทางถูก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ลาโมโลมา
ฝั่งปืนหล่อได้ไป3คะแนนแล้วใช่ไหม ฝั่งปืนไม่หล่อได้ไปแค่คะแนนเดียวนะครับในหมวดแรก ต่อไปหมวดที่2หมวดที่2นั่นก็คือหมวดผลไม้ มาหมวด
แตงโม แตงโม
อย่าเพิ่งยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้หมวดผลไม้ภาพขึ้นมาเลย อะไรอะไร
เฮ้ยใครก่อน
คำตอบคือ
กล้วย
กล้วยคำตอบที่ถูกต้องฝั่งนี้ถูก
เอาแต่อันนั้นมันเร็วกว่า
ไม่ผมเป็นคนตีอ่ะผมเป็นคนตีเขาไม่ได้ตี ตี
เอาตีผิดกติกา
ตีได้ไงตีกากาแล้วมันจะถึง
เอาเหรอฟาวไปไม่ได้
เอากติกา
คือ
แล้วมันจะถึงไม่ต้องแยกกันตี
อันนี้ คุณต้องมีการวางแผนกันนะคะแนนไปอยู่ที่ฝั่งปืนไม่หล่อนะครับผมโอเค
ไอ้
เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ได้ไหมยาวกว่า
มา ไปภาพต่อไป
ไม่
อะไรอะไรอะไรดูดีดูดีเป็นผลไม้
โอ้รู้แล้วใหญ่
ลำไย ถูกต้อง
คุณลำแมงมุมมาเลยไอ้อะ
นางรำแล้วก็ยายแมงมุมก็เป็นลำไยโอเค
โอ้
ตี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 เล็ก
คำตอบถูกต้อง
เล็กหน้าที่รอตี
โอเคกลับเข้าสู่รายการอีกรอบมาคำถามไอ้ภาพต่อไป อะไรอะไรอะไร ถูกต้อง โอ้ฝั่งนี้ได้5 คะแนนแล้วสุดยอด มาคำถามไอ้ภาพต่อไปขึ้นมาเลย
ตีเลยตีเลยรอเล่น
ยัง
อะไร
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลย
ฝ่ายปืนไม่หรอก
ไอ้เชี่ย นักกล้ามผม
ใครตีก่อนน่ะ ผมตี
นักกล้ามผม
นักกล้ามตีหลุดเลย เมื่อกี้ตอบไปหรือยัง
ผมยังแพงผมรู้
คำตอบก็คือ
มังคุดมังคุด
โอเคมังคุดถูกต้อง
กะละมัง
กะละมังกับฟันคุดก็เป็นมังคุดนั่นเอง
เอ้ยไม่มี
มาหมว
มันบอกพี่ตีที่ตีนะ
ดผลไม้ภาพสุดท้ายดูดีๆ1
ให้
2 3ภาพขึ้นมา
เฮ้ย งอโรงเรียนงอโรงเรียน
เงาะโรงเรียนคำตอบที่ พี่โอ5คะแนนฝั่งมิสเตอร์แปะ4คะแนนโอ้โหนำมาโหดมากนำมาโหดมากต่อไปเป็นหมวดสัตว์ในสตู ต้องอะไรนะ
ยัง
ยังผมบอกเลยว่าภาพนี้เป็นภาพที่แบบว่าต้องดูดีๆเป็นเอกลักษณ์ของสัตว์ในสตูต้องดูดีๆนะเอกลักษณ์นะ
ไม่ใช่เอาเห็บมานะ
ไม่ได้ เอกลักษณ์นะมาภาพขึ้นมาเลยภาพแรก อะไรอะไรอะไร
อะไร
เฮ้ย
ตอบเลยตอบ
ตอบคือ
ตอบเดี๋ยวนี้ นี่
เอาผมเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อะไรอะทำไมอะ
อันนี้คือคุณอาแล้วก็ดุก็คือเห่าก็คืออากง ต้องดูดีๆมันลึกซึ้งมันไม่อย่างนี้ โอเค
เสมอแล้วเสมอ
มาเอานะตั้งสตินะมาภาพต่อไปขึ้นมาเลยครับ อะไร
ไอ้เล็กตอบ
น้องปองคำตอบที่ถูกต้อง
ไอ้เล็กตอบเลย
น้องปองสำลีกับดุงดุงดุง
ไอ้ยังดู
ทำไมรู้ว่า
หลายคนถามว่าดุงดุงดุงทำไมถึงเป็นน้องปอง เดี๋ยวบอกแล้วกันเดี๋ยวบอก มาภาพต่อไปเลยขึ้นมาเลย อะไรอะไร
โอ้ย
กังฟูเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมมาภาพสุดท้ายขึ้นมาเลยดูดีๆนะ อะไรดูดีๆดู
กูผิดอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ภาพที่สองคืออะไรภาพที่สอง
พี่ก๊อฟพอแล้ว
กดแล้วใช่ไหมได้ใช่ไหม
คืออะไร แล้ววงกลมที่ไหนและภาพที่สองคืออะไรดูดีๆดูดีๆภาพที่สองคือเขาเป็นใครเขาเป็นใคร
แม่อะไรวะ บ้านใช่ไหม ลบคะแนนนะตอบผิดลบคะแนนนะ
เร็วเร็วเร็วดิเร็วเร็ว
มาเฟีย
ฮะ
มาเฟีย
ตีหรือยัง
ตีแล้ว
ดีแล้ว
ตีไปแล้วคำตอบคือ
มาเฟีย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เดี๋ยว
เฮ้ย บ้านเอาคำผิด
ขอโทษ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 
ขอโทษแล้วพี่เมย์เปลี่ยนนะ
มาเฟียเป็นคำตอบที่ผิด
อ้าวก็ฝั่งนั้นมันเป็นมาเฟียไม่ใช่เหรอ
ลบหนึ่งเลย
แต่ว่ามันมีคำว่าแม่อยู่เห็นไหมแม่มาเฟียก็คือ
เป็นแม่ของมาเฟีย
โอเคเดี๋ยว ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วถ้าตอบผิดส่งตัวแทนคนใดคนหนึ่งมารอโดนทำโทษตรงนี้
อ่ะ
คุณจะส่งใคร
ฉันเอง
พี่ก๊อตแล้วก็จะเป็นโอกาสของฝั่งนี้ที่จะได้ตอบว่ามันคือคำว่าอะไร
เอ้า มันมีคำว่าแม่
ดูดีๆว่ามันมีคำว่าอะไร
มันมีคำว่าแม่ไอ้บ้านขวามาเฟียมันถูกแล้วมันต้องเป็นแม่ของมาเฟียฟันฟาน
คำตอบก็คือถูกต้อง
ก็รู้ง่ายๆเลย
และฝ่ายนี้เป็นฝ่ายชนะฝ่ายนี้จะได้ทำโทษฝ่ายที่แพ้
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
สามารถเขียนตรงไหนก็ได้ในร่างกาย
เหรอ
ถอดกางเกง
ใช่
ทอดมา
ไม่ทอด
แค่10 วิแต่ว่า
โอเค
เขียนห้ามยกมือขึ้นนะเขียนล่างไปอย่างนี้
เอาตรงๆเลยนะ
10 วิฮะ
หำมา
โอ้ย
โอ้
มึงหมดพอดี โอ้
โอ้โหมึงผม
ผมเลยเหรอ
เอาไปการมาเลย
ใครเขียนใครเขียน
ใครเขียนใครเขียน
คนเดียวเหรอ
คนเดียวเหรอ
ส่งตัวแทนไปเขียน
ผมไม่กล้าทำพี่ก๊อฟหรอก
คนเดียวเหรอ
เล้งเขียนนะ
ใครเขียนอะไรเขียนก็ได้เขียนเขียน
หน้าเลยเล้ง หน้าเลย
เล้งกล้าพี่ก๊อฟหรอ
เฮ้ยแบบมันจิ้นเฉย
โอ้จริงมาเลย
นึกว่าจะไม่มีใครโดนลงโทษแล้วนะคือ
ไม่เอา ไม่ได้ห้ามยกมือห้ามยกมือ
โอ้ย
ไม่เอา
ไม่ได้
ไม่ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาภาพสุดท้ายของสัตว์ในสตู
มาเฟีย
แย่
เฮ้ย
ภาพขึ้นมา
ห้ามอย่างนี้เลย มาเฟียค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ดูก็รู้
ไม่ใช่หรอกที่ตอบถูกคือผมเผลอเฉลยไปแล้ว ก็ถือว่าให้คะแนนฝั่งนี้ไปแล้วกันโอเคเดี๋ยวมาสรุปคะแนนก่อนที่จะไปหมวดต่อไป มาโหมดสุดท้ายที่ผมบอกตั้งแต่ต้นก็คือโหมดโบนัสจะมี3ภาพสุดท้ายและ3ภาพสุดท้ายแล้วถ้าตอบถูกก็คือได้2คะแนนถ้าตอบผิดก็คือส่งตัวแทนมา2คนโดนลงโทษ โอเค มาโหมดสิ่งของ อะไร คืออะไรดูดีๆสิ่งของมันมีอะไร ทางลัดคืออะไร อันนั้นคืออะไรภาพแรกคืออะไรลองดูดีๆลองดูดีๆลองดูดีๆตอบไม่ได้
ตีเลย ตีเลย ตีสิ เธอควรจะตีมันนะ
ตอบไม่ได้คือโดนลงโทษ มาลองดูลองดู
ผมรัด
มีอะไรอะไรอะไร
ผมรัดพัดลม
ถูกต้อง
หัวเหรอ
ลูกผมรถทางลัดก็คือผมรัดพัดลมนั่นเอง
เอาว่ามันของพี่
อุ้ยคะแนนมันเท่าเราเลยอ่ะ
นี่ ได้2คะแนนนะบอย อันนี้ได้2คะแนนได้2คะแนนโอเค
บอกว่าเป็นทางฉุกเฉินอยู่เลย
ต้องดูดีๆนะ อันนี้พี่มีได้ตอบมั้งแกเนี่ยเอาไม่ได้ตอบเลยเหรอ
อ๋อตอบไปแล้วไง
โอเคมาต่อไปดูดีๆนะดีๆข้อต่อไปมาเลย
เฮ้ย
อะไรอันนี้อะไรเป็นหมวดสิ่งของรูปแรกเขาเป็นอะไรแล้วรูปที่สองเขาทำอะไรอยู่
อะไรวะ
กระเป๋า
กระเป๋าเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
ไม่ไหว ไม่
ง นี่ไงเขาเป็นกะแล้วรูปที่สองเขากำลังเป่าอยู่กระเป๋ากระเป๋า
อันนี้มองขนตา
โอเคฝั่งนี้ได้คะแนนไป
อย่างว่า
ไม่มีใครแพ้บ้างเลยโดนลงโทษกันน้อยมากเลยอ่ะ
ไอ้ ไม่เราอย่างน้อยคือเสมอเว้ยตอนนี้เราคะแนน10-8 ถ้าเขาถูกอันสุดท้ายอ่ะเขาจะเท่า10เท่าเรา
เอ้ยอันนี้ 10-8 อ๋อเออใช่
เราก็ไม่แพ้แล้ว
อันนี้ต้องตอบให้ได้นะเป็นภาพสุดท้ายแล้ว
หวานเจี๊ยบ
ต้องตอบให้ได้
โอ้ยเสมอ
รอนะมีสตินะข้อต่อไปมาเลย ผมทำอะไรอยู่กับพลอยและอันกลางคืออะไรอันแรกคืออะไรลองดูดีลองดูดีๆคืออะไร
อะไรวะ
ลองดู
อะไรรองเท้าหายเหรอรองเท้าหายเหรอ
คืออะไร
รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สิบสิบสิบ
โอ้ ตีมานำเสนอ10-10แล้วตอนนี้
ถามเลยใครจะมองเห็นตรงแตะถามหน่อยจอแค่นี้
ไอ้ตรงแตะน่ะ ใครดูโฟกัสเนี่ยโฟกัสอะไรแล้วไอ้พลอยมองบน
ต้องมองถือว่าต้องมองดีๆเลย ถามว่าทำไมถึงรองเท้าแตะรูปแรกก็คือรองกองก็คือรอง
เนี่ย
เท้าก็คือเท้า และพลอยกำลังแตะผมอยู่ก็คือรองเท้าแตะนั่นเอง
ผมมองลองกองเป็นมะไฟ
ถึงบอกไงให้มองดีๆโอเคตอนนี้คือเสมอกัน10-10และใครจะได้คะแนนละทีนี้ โอเคพักโฆษณาสักครู่
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรองใจดีของเราด้วยค่ะถุงเท้าเลขาสันถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันและคันตีนค่ะ และผู้สนับสนุนรองคนที่สองนะคะ ชุดเครื่องนอนตูตู้ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นและผืนเต็มตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาเมให้เอ็นชาด้วย
ไปโฆษณา
hi-end ชา
โฆษณาที่สอง
โฆษณาไฮเอ็นชา hi-end ชาอะไร
hi-end ชาดึงดึง
โอเค โอเคทุกคนด้วยความที่เขาเสมอกัน10-10ผมเลยตั้งโจทย์มาใหม่ก็คือผมจะเลือกมาหมวดหนึ่งก็คือหมวดสัตว์อะไรก็ได้ที่อยู่บนโลกนี้เหมามาให้หมดแล้วเราจะพูดกันเรียงไปทีละคนปุ๊บถ้าผิดที่ใครผิดที่ทีมไหนทีมนั้นแพ้ไปเลยผมจะจับเวลา2 นาทีพูดกันไปเรื่อยๆถ้าเวลาหยุดที่ใครคนนั้นคือแพ้
อ่ะ
สมมติว่าอยู่ที่ทีมพี่ก๊อตทีมพี่ก๊อตแพ้
อ่ะ
อยู่ที่ทีมพี่อูพี่อูแพ้มาโหมดสัตว์ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
จับเวลา
จับเวลา
เริ่มจากลิงก็ได้เราไปนี่
แมวเป็ด
ค่อยๆกันช้าก็ได้มันต้อง2 นาที
เออ
แล้วจะเอาอะไรกันล่ะสัตว์อ่ะ
ใช่ไหมอะไรดีไม่รู้
อ๋อ รู้แล้วแม่
มีกลยุทธ์เกิดขึ้น
ควาย
เต็มหูเลย หมา
เฮ้ยเอายัง
อะ
ตะกี้แมวแมวแมว
อ๋ออันนี้อะไร
เป็ด
อ๋อแมว
ห้ามซ้ำเลยนะห้ามซ้ำ
ไก่
หมู
กุ้ง
เผา
ปลาหมึก
หอย
ตุ๊กแก
ช้าง
งัว
ยีราฟ
มีการเล่นเสียงด้วยนะ
และ
ฮิปโป
ม้า
กระทิง
กูตายกูตายกูตาย
อะไร
ยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่
เห็บหมา
งัดมาให้หมดสัตว์ที่อยู่บนโลก
กอริลลา
เฮ้ยมันจะ2 นาทีแล้วนะ1 นาทีกว่าแล้ว
เร็วเร็วผมบอกเลย
เราต้องเร็วๆแล้วนะ
ยังมีเวลาอยู่อีกนิดนึง
มด
มีแคทแล้วกัน
เร็วๆเร็วๆ
แรด
ตุน
กวาง
ตะขาบ
แมงป่อง
ต้องเร็วกันแล้วนะต้องเร็วกันแล้วนะเวลาเหลือน้อย
เฮ้ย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 
ต้องเร็วกันแล้วเวลาเหลือน้อยแล้ว
เร็ว
ต้องสาม
แมงสาบแมงสาบ
เร็วเร็ว
แมงเต่าทอง
งู
กิ้งกือ
เร็วต้องเร็วเฮ้ย
แมงมุมเฮ้ยเฮ้ย
ต้องเร็วกันแล้วต้องเร็วกันแล้ว
ปูปูปู
เร็ว จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ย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 
มันมีตั้งเยอะ
เขียนเนี่ยเฮ้ยสิ
เยี่ยว
เฮ้ยไปทุกพัน
หอย
ปลา
งัดมาให้หมดงัดมาให้หมด
ปลาอะไร
ปลาอะไรอะปลาอะไร
ก็ไปเฉยอ่ะ
เฉยอะ
ปากเขาพูด
ปลาไม่หมดเลยปลากระพงปลากระพงปลานิล
ปลานิโม
เอาแล้วนะ
ปลาฉลาม
เอาแล้วผมจะนับแล้ว10
ปลาปักเป้า ปลาจับ
9
ปลาตีนปลาตีน
8
ปลาตะเพียน
7
ปลาโลมา
6
หนู
5
เร็ว
เป็ดเอ้ย
4 3 2 1 ฝ่ายที่แพ้คือพี่โอ
อะไรวะ
มีตั้งเยอะ
ต้องไล่ปลาให้หมดทะเล
คือพอเวลาเริ่มเร็วแล้วเริ่มตื้อกันใช่ไหมเพราะว่ามันกดดันโอเคไปรับบทลงโทษกันเลย
บททำโทษ
ตกลงอะไรนะ โอเคนั่นแหละไปรับอะไรก็ช่างมันเถอะขอเชิญฝ่ายชนะมารับรางวัลนะครับฝ่ายพี่เมย์มาเร็วเร็วเร็วนี่ ฝ่ายชนะมารับรางวัลผมบอกเลยรางวัลรอบนี้มหาศาลนักแล
กี่บาท
นี่มหาศาลก็คือ
ไหน
ไหน
ผมจะให้นั่นก็คือแทน
แต่
โอ้สมุดบัญชี mr.pued ผมบอกเลยว่าที่เก่าขนาดนี้ดูเก่าขนาดนี้ผมเก็บมา5 ปีคุณคิดดูว่ามีเงินเท่าไหร่
20
นี่ผมจะเปิดให้คุณดู
อัปเดตหรือยัง
มีเงินเท่าไหร่นี่เป็นไง
ฮัลโหล
นี่ผมเก็บปีละ100เอาไปเลยเอาภูมิใจหน่อยสิตบมือกันด้วยไปภูมิใจโอเคไปเลย500 500เที่ยวรอบโลกให้คุ้มไป ขอเชิญฝ่ายที่แพ้มันอยู่นี่หน่อยเลย ฝ่ายที่แพ้ผมบอกบทลงโทษของพวกคุณนั่นก็คือปั่นจิ้งหรีด10 รอบ
อ๋อ
และที่สำคัญต้องเดินไปให้ถึงหลังศัตรูให้ได้ด้วย
ลงเนินไหมไม่ต้องลงเนิน
ถ้าเดินไม่ได้ต้องเลียตูดสุขสันต์
เอาตูนมาเลย
โอเคป่ะ มายืนเรียงกัน
คือยังไงก็ได้ต้องรีบเดินให้ถึงคนสุดท้ายเนี่ยตุสุขสันต์
โอ้ ไม่เอาไม่เอาเลย
โอ้สุดท้ายนะเลียตูดสุขสันต์
คนสุดท้ายเนี่ยตุสุขสันต์นะ
กูวิ่งเลยอ่ะเฮ้ยพี่กดอุ้มมาแล้วนะ
มาแล้ว นี่เรามาโอเคมา น่าเสียแล้วไม่ได้นอนนอนน้อยนอนน้อยด้วยคนเนี้ย
เดี๋ยวเวลาปั่นอ่ะอันเนี้ยคือครบรอบหนึ่งคือต้องหัวตรงนี้ถึงนับหนึ่งนะ
ไปทีละหนึ่งพร้อมกันไหมทีละรอบพร้อมกัน
หนึ่งเนี้ยเราพร้อมกันมานับเลย
ได้มา
คนหนึ่งเอาเลย
เอาลงไปเริ่ม หนึ่ง
หนึ่งแล้ว
เอาหนึ่งแล้ว
ไอ้เล้งหมุนผิดด้านหมุนทางเดียวกันเดี๋ยว
ไปสอง
รอบสุดท้ายแล้ว ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่หมดยังจบยังจบแล้วไปคนสุดท้ายเรียนตูสุขสันต์คนสุดท้ายเลียตูสุขสันต์แล้ว
จบแล้ว
ขอแสดงความเสียใจกับคุณเล้งที่ได้เลียตูสุขสันต์
อันนี้จริงเหรอไปเตี้ยวเหรอ
ไอ้ปืนจับมวยทำไมวะกูบอกตัว
อยู่ทางขวามือแต่ทั้งมาลายซ้ายมือ
แล้วใครปั่นวะหมุนหมุนอยู่หมุนหมุนใครวะ
มาสุขสันต์มา
สุขสันต์ไปไหนแล้วไม่รู้วิ่งหนีไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้เล้ง
รอดไปที่มันหนีไปแล้วนะ
โอเครอดไปนะเหมือนสุขสันต์จะรู้ โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้mr.puedแล้วก็เพื่อนๆเราด้วยสำหรับวันนี้ปื๊ดลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า